มาเถิดนะพ่อมามาเที่ยวพนาพื้นกว้าง ชมดินแดนสรรสร้างจากภูวังภูแปล
พี่น้องอยู่บ้านใดก่อน
บ้านโนนคูนจ้ะ
บ้านโนนคูนเนาะมาคู่มื้อบ่
แต่มาซุมื้ออยู่
ธรรมชาติหลากหลา
อัน มารอบสองบ่นี่
ยคนน้ำใจ
มารอบแรกแต่บ่ได้มาจักเที่ย
ปันแบ่ง
รอบแรกจังยังมาแต่มาอั่นบ่
ไม่แก่งแย่ง
จ้ะ
แข่งขัน จิต
ดงดง
ผูกพันห่วงใยกันดัง
ขอวังเนาะ
จ้ะ
เป็นแม่เด
มาหลายคนบ่พี่น้องทั้งบ้านโนนคูน
ียว
ก็มาหลายคนผู้อยู่บ้านอันดงมันดงหลายอยู่พุ่นอยู่พุ่นเครื่องหนึงมาพี่สอง
อืม อืมคู่มื้อเขาเจ้าได้บ่
มาเถิดนะพ่อมามาลงนาว
ได้คนละกะตาเนี่ยล่ะ
หากินง่ายเนาะบ่อึดบ่อยาก
าน้ำลัง
จ้ะ
เฮ็ดได้บ่ยาย
ชมสองฝากฝั่ง
ได้อยู่
พุ่นเก็บแถวใดล่ะ
ลุ่มลำชีดูส
น้ำปลานี่ล่ะ
ีเขี
มันก็น่ะ
นู่น
ยว
โอ้เฮ็ดอิหยังล่ะนี่
เห็ดหนาเห็ดเขาไข่
ออกมาโดนแล้วบ่
ชมห้วยพระบางไหลคอง
บ่
พอแต่ออกมา
ห้วยมดแดงไหลเชี่ยว
คราวเดียว โอ้หากินง่ายเนาะ
ห้วยสันโดษคดเลี้ยวแหล่งคนเที่ยวเที่ยว
เห็ดหยังมันออกหลายเห็ดปวกออกบ่
บ่เห็ดเขาไข่เห็ดหนาออกหมดชูเห็ดเอาโลด
วันสง กรานต์
พุ่นเห็นแต่บ้านอื่นบ้านโนนคูนบ้านใดเขาเจ้ามาเก็บอยู่หั่น
เออ
หากินง่ายบ้านเฮา
ป่าหวนคนขยันปลูกถั่วมันกระเทียม
น้องพูนมัน เขาเลยพูดละกะตา
พอแล้วบ่พอพอแกงบ่นี่
หอมแดง
พ่อ
ขอวังก็เป็นแหล่ง
มาเรื่องมื้อเช้าจัน
มื้อเช้าได้หลายปานใด
แห่งผู้แปลงผู้สร้าง
ก็เลยซ้ำนี่
โอ้
สรรค์
เดี๋ยวไปใส่กัน
ขนาด มื้อเช้าก็ได้ส่ำนี้มื้อ สวยก็ได้ส่ำนี้
อืม
พอแล้วล่ะปานนี้เนาะ
นาง
เออ
เอาให้ผู้อื่นเขากินแหน่
ม่อมทุ่งงามจดฟ้า
เออ
ทุ่งกุลาพาดผ่าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย